ชาวเน็ตไทยหัวจะปวดกับเพื่อนบ้าน เมื่อได้รู้ว่า ผู้นำ ของประเทศข้างบ้านเตรียมยื่น unesco ขอจด ทะเบียนนะ มรดกโลก ในกัมพูชาหนึ่งในนั้นนะคะก็คือขอยื่นจดเทศกาลสงกรานต์นะโดยสำนักข่าวซินหัวของจีนและคแมร์ไทม์สื่อในกัมพูชารายงานว่า นายกรัฐมนตรีนะฮุนมาเน็ตของกัมพูชาได้ประกาศแผนเสนอรายชื่อทรัพย์สินทางวัฒนธรรมขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกของ unesco หลายรายการโดยหนึ่งในนั้นคือเทศกาลสงกรานต์ซึ่งกัมพูชาเคยใช้ชื่อว่าเทศกาลโจนทนำเชมยก่อนจะเปลี่ยนชื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานะ ก็ทรัพย์สินทางวัฒนธรรมที่กัมพูชายื่นสู่ unesco ประกอบไปด้วยสงกรานต์กัมพูชาผ้ากรอมานะหรือผ้าพันคอของเขาเนี่ยแหละนะถ้าเป็นของประเทศไทยก็ผ้าขาวม้านะอืม และก็ประเพณีการแต่งงานแบบเขมรดั้งเดิมนะประเพณีการแต่งงานแบบเขมรดั้งเดิม แบบไหนก็ไม่รู้นะอืมโดยสามรายการนี้จะยื่นขึ้นเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติและส่วนอีกเจ็ดรายการยื่นเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องได้ได้แก่ อดีตเรือนจำ เอ็ม สิบสาม พิพิธภัณฑ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ตวนเสลงศูนย์การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เจืองแอกวัฒนธรรมไทยชมาบันทายชมาวัดบันทายชมาอันเป็นสถานที่ตั้ง อังกออาเบเรและพนมดาโบราณสถานภูเขาพนมอุดง ปราสาทพันขันกำปงสวายวัดเบงเมเลียและอุทยานเทือกเขาพนมกุเรนโดยนายฮุนมาเนตกล่าวว่าเราจะเสนอรายชื่อเหล่านี้เป็นมรดกของ unesco เพื่อให้ทรัพย์สินทางวัฒนธรรมของบรรพบุรุษได้รับการยอมรับและอนุรักษ์วันนี้ป้าจะมาพูดเรื่อง อ่าความเป็นมา ทำไม ถึงมาใช้ชื่อสงกรานต์นะโซเชียลไทยก็งงแหละค่ะนะอืมก็มีการไปขุดนะขุดโพสต์เก่าๆเกี่ยวกับอ่า สงกรานต์หรือว่าโจรชนำทเมยของ ประเทศข้างบ้านเนี่ยโดยนะก็มีปรากฏว่ามีการไปไปดูโพสต์ของ อาเซียนโพสต์ไว้เมื่อ สิบสี่ เมษายน ปี สองพันสิบเก้า โดยเพจอาเซียนเนี่ยก็เป็นถือว่าเป็นเพจทางการละค่ะนะก็อยู่รวบรวมทุกอย่างในอาเซียนไว้นะคะ ทั้งเรื่องอ่าเหตุการณ์บันทึกอะไรต่างๆศิลปวัฒนธรรมในอาเซียนนี่แหละไม่ใช่ว่าเพจปั่นแบบว่าเลยว่า เพจไว้ตบเพื่อนบ้านอย่างเพจของไทยเรานะคะอืมเขาโพสต์ไว้ว่าอย่างไรโพสต์ไว้เมื่อ สิบสี่ เมษายน ปี สองพันสิบเก้า โพสต์ไว้ว่า We wish our Cambodian friends a happy new year. Today is the beginning of Cambodia New Year of Chol Chnam Thmey Celebration that last for three days. It start with มหาสงกรานต์ where where people pay homage to offer thanks at temple and pagoda and continue อะไรก็ว่าไปนะหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างนะ และโพสต์นี้นะก็มี อืม คนเขมรนะ เข้ามา Happy New Year กันอย่างล้นหลามไม่มีใครคำพูดว่าโจลชนัมทเมยอะไรสักอย่างเลย มีแต่พูดว่า อ่า อ่ะไปดูนะ คอมเมนต์แรกของในเพจนี้นะ พูดว่าไง พูดว่า Happy New Year อืม เนี่ย Happy Khmer New Year โจลชนัมทเมยนะ อันนี้คือเป็นคอมเมนต์เมื่อสี่ปีที่แล้วนะ ของคนเขมรเขาก็ยอมรับนะ ว่าโจลชนัมทเมยเนี่ย เป็นเทศกาลที่เกิดขึ้นในช่วง สิบสี่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เมษายน ไม่ใช่สงกรานต์แบบแบบที่เขากำลังจะยื่นทุกวันนี้นะ คือเมื่อก่อนก็ใช้ว่าโจลชนัมทเมยได้นะ แค่ผ่านมา สี่ ปี มาปีนี้จะยื่น unesco ในชื่อสงกรานต์นะ ดูความ พูดว่าไง จะไม่ผิดกฎ ดูความหน้าหนาของข้างข้างบ้านกันแล้วกันนะ จนป่านนี้รัฐบาลไทยยังนั่งอมสากกระเบืออยู่เลยค่ะ ไม่มีออก action อะไรเลยนะ มันไม่ผิดทุกคนในประเทศแถบเอเชียเนี่ยแถบอาเอเนี่ยลาว พม่าเขมรไทยเนี่ย รวมไปถึงทางจีนตอนใต้เนี่ย ก็มีการเล่นน้ำไง อืม ไม่ผิด ไม่ได้ว่าไทยเล่นได้คนเดียว แต่สงกรานต์อ่ะ มันเป็นของไทยคำว่าสงกรานต์คุณจะยื่นคำว่าเล่นน้ำอะไรก็แล้วแต่เหมือนคำของลาวเขาก็บอกว่าปีใหม่ลาวเขาก็เล่นน้ำนั่นคือคำของเขาเขาสามารถเอาคำว่าปีใหม่ลาวไปขอยื่นจดทะเบียน unesco ได้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมได้ด้วยคำว่าปีใหม่ลาว หรือว่าพม่าเองนะอยากจะมีเทศกาลเล่นน้ำเนี่ยเป็นของตัวเองและอยากจะยื่น unesco เขาก็ยื่นได้ในเทศกาลชื่อว่าติงจานหรือว่าตะจานอะไรของเขานี่แหละ อืม ส่วนคุณล่ะ คุณข้างบ้านคุณสามนาฬิกา คุณใช้คำว่าโจรชนำทำไมมาตั้งแต่ไหนแต่อ้อนแต่ออกแล้วอยู่มาวันนี้จะยื่น unesco ในชื่อว่าสงกรานต์อืม คุณคิดเองแล้วกันนะอืมว่าสิ่งที่จะทำมันถูกต้องไหม จ้องจะฉกชิงเราทุกอย่าง อ่ะ ไปต่อ คอมเมนต์นี้บอกว่า Happy Khmer New Year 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 ไม่มีบอกว่า Happy สงกรานต์ Day เลยไม่มีนะเมื่อสี่ปีที่แล้ว เพราะคำว่าโจลชนัมทเมยก็คือ Happy New Year ของเขมรเขานั่นเอง อืม คนนี้บอกว่า សួស្តីឆ្នាំថ្មី Happy New Year to Cambodia and Asian Friend เห็นไหมไม่มีบอกว่า Happy สงกรานต์ Day นะ ไม่มีเหมือนใครนะ ไทยจะไม่มีหรอกเมื่อเราห้าสิบปีที่แล้วนะ เมื่อคุณป้าเล่นน้ำก็เรียกสงกรานต์แล้วนะ สงกรานต์มาแต่ไหนเนี่ยคุณป้าอายุสิบกว่าขวบเนี่ยไปตักน้ำไปส่งพระไปขนทรายเข้าวัด ทุกคนก็เรียกสงกรานต์ไม่มีใครเรียกชื่ออื่นใดเลยนะ ตั้งแต่อีสานอ่า เหนือ อืม ใต้ภาคกลางทุกคนก็ใช้คำว่าสงกรานต์นะไม่มีคำว่าอย่างอื่น แต่นี่อ่ะทางบ้านใช้คำว่าเมื่อสี่ปีที่แล้วอ่ะไม่ต้องไปอ้างอิง อ้างอิงที่โพสต์ของเอเชียนเนี่ยแหละบอกว่า เมื่อสี่ปีที่แล้วยังโพสต์โจรชนำทำเมยแล้วรวมทั้งกระทรวงของ อ่าท่องเที่ยวของเขมรเองก็ยังเคยโพสต์เนี่ยดูรูปนี้ซิเขาบอกว่าอ่า Happy โจรชนำทำเมยแต่งชุดเขมรมาเต็มยศอืมซึ่งโพสต์เนี้ยเมื่อสักปีที่แล้วมั้งก็โดนทัวร์ลงเละแหละค่ะว่าแต่งตัวไม่สวยนะอืมอีกคอมเมนต์หนึ่งละกันของเขมรนะ คอมเมนต์ไว้เมื่อสี่ปีที่แล้วบอกว่า Happy Khmer New Year โจรชนำทำเมยเห็นไหมไม่มีเลยคำว่า Happy สงกรานต์ Day อันนี้ก็ Happy Khmer New Year Happy Khmer New Year we have the same tradition of celebrating a New Year Happy Khmer New Year to everyone เห็นไหมอันนี้ก็ยังเป็น Happy New Year Happy New Year to Thailand Laos and Myanmar friend to from Cambodia อ่ะเห็นไหมก็ยังเป็น Happy New Year อยู่ดี อืม คนนี้บอกว่าសួស្តីចូលឆ្នាំថ្មី Happy New Year to Scanner เอ้ย to Asianer from Khmer or Cambodia Happy New Year in Cambodia we are Cambodia Happy New Year เนี่ย ล้วนแล้วแต่พอเอ่ยคำว่าโจลឆ្នាំថ្មីเท่านั้นเนี่ย อืมเขาก็ Happy New Year เป็นภาษาบ้านเขาทันทีนะ อืม มาดูคอมเมนต์ของคนไทยมั่งนะ เข้าไปคอมเมนต์ใน โพสต์นี้แหละนะ เป็นคอมเมนต์ใหม่ล่าสุดของวันนี้เลย อืมพอว่าโดยได้รับการ เพื่อนบ้านไปนำเสนอสงกรานต์เข้าสู่ unesco ปุ๊บนะคนไทยก็อยู่ไม่ได้แล้วค่ะ ก็ ไป คอมเมนต์ที่เพจนี้แหละค่ะ บอกว่า ห้า ปีก่อนเขมรยังใช้โจลឆ្នាំថ្មីอยู่เลยครับ ในคอมเมนต์เขมรก็ยังไร้วี่แววคำว่าสงกรานต์สรุปคือปีนี้เขมรกะจะเคลมคำว่าสงกรานต์เอาดื้อๆแม้กระทั่งผู้นำเขมรเองยังสนับสนุน นี่มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับผมขอเรียกมันว่าการโจรกรรมทางวัฒนธรรม อืม ขอร้องคุณสรยุทธทัศนจินดากรรมกรข่าวและดราม่าแอดดิก ช่วยตีแผ่ประเด็นนี้ให้คนไทยและชาวโลกรับรู้ด้วยอืมแล้วก็มีคนไทยไป คอมเมนต์ให้นะ โจลឆ្នាំថ្មី โจลឆ្នាំថ្មីแบบถั่วๆนะอืม ถี่ๆนะ ส่วนคนนี้แท็ก unesco บอกว่า unesco Cambodia not have สงกรานต์ just have only โจรชนำทเมยเออประมาณฟ้อง unesco มัวแหกตาดูด้วยนะ อีแคมมันไม่เคยมีหรอกสงกรานต์เนี่ยมันมีแต่เจนโจรชนำทเมยนะเขาบอกว่าแล้วเพื่อนนี้บอก this year changing to สงกรานต์ like Thai Cambodia original เขาบอกว่าปีนี้ก็จะมาเปลี่ยนเป็นสงกรานต์เหมือนประเทศไทยแล้ว แล้วก็อ้างความเป็น original อืมเนี่ยอันนี้ก็คือเขาก็เอารูปต่างๆแหละค่ะมาแปะนะ โพสต์ไว้เมื่อตั้งแต่ปี สองพันสิบหก นะ เป็นนายกรัฐมนตรีของอ่าประเทศสหรัฐอเมริกาผู้พ่อนะวุ้นเส้นนะคะว่าโพสต์ว่าโจนชนำทเมย Khmer New Year in Cambodia เนี่ยเห็นไหมเขาก็มีภาพ ย้อนหลังไปตั้งปี สองพันสิบเก้า ย้อนหลังไปถึงปี สองพันสิบหก อืมแล้วกระทั่งยังมีกระทรวง Ministry of Tourism Cambodia Official Website เนี่ยก็ยังเคยโพสต์ไว้ว่า Cambodia New Year Day The Khmer New Year Day Called บอนโจนชนำทเมยขแมอืมมา In the Khmer language is celebrated on uh, thirteen April in keeping with the Cambodian lunar calendar. The New Year holiday lasts for three days. This festival make the end of the harvest season when Cambodia farmer enjoy the food อ่ะบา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 อะไรประมาณว่าประกาศให้กันรู้ว่านี่คืออืมเทศกาลโจนชนำทเมยเนี่ย มีวัตถุประสงค์เป้าประสงค์ก็คือการเฉลิมฉลองของเกษตรกรในฤดูที่เก็บเกี่ยวหลังจากเสร็จสิ้นการเก็บเกี่ยวแล้ว ก็มีการเฉลิมฉลองอะไรต่างๆ นานาว่าไปไม่มีคำสว่าสงกรานต์ออกมาจากกระทรวงการท่องเที่ยวของแคมเลยมีแต่คำว่าโจรชนำทเมย ถึงวันนี้นะวุ้นมาแนดเนี่ยนะอืมอยากจะเปลี่ยนแนดเป็นต่อเต่าเหลือเกินนะคุณผู้ชมนะอืมจะมายื่นคำว่าสงกรานต์เข้าสู่ unesco เออ มันทำให้คนไทยเนี่ย อืมนะไฟลุกโซเชียลเลย อืม ส่วนคนนี้ก็เลยมาบอกว่าไม่ได้อยากจะว่าอะไรนะคะ แต่ท่านฮุนมาแน่เนี่ยควรจะลืมตาดูความเป็นจริงด้วยค่ะ ชาวโลกเขารู้กันหมดแล้วค่ะว่าประเพณีเป็นของประเทศไทย โน่นค่ะ ท่านไปส่งหอยทรายตากแดดของท่านจะดีกว่าค่ะ ขึ้นทะเบียนมรดกโลกใครๆเขาก็รู้ว่าเป็นของดีประจำบ้านเมืองของท่านนะคะ หอยตากแปลว่าฮาเลียฮานเลียสหานแปลว่าหอยตากแห้ง เป็นอาหารว่างของประเทศกัมพูชา เออ สมควรนะ จะอ่าไปยื่นหอยตากแห้ง จะไม่มีใครคัดค้านเลยมันเป็นอาหาร original นะ ไปยื่นหอยตากแห้งสู่ unesco นะ เป็นมรดกการกินหอยตากแห้งทางวัฒนธรรมที่จับต้องได้และก็อร่อยด้วยสำหรับคนป่าเท่านั้นหรือไม่ก็ไปส่งการต้มซุปหัวหมาแบบสูตร original ของคุณเข้าสู่ unesco รับรองไม่มีใครไปยื่นคัดค้านเป็นเด็ดขาดถ้าแต่จริงๆแล้วในท้ายที่สุดก็อยากจะบอกว่าเขมรเนี่ยสามารถยื่น อ่า การเล่นน้ำเนี่ยเข้าสู่ unesco ได้ไหมได้นะ ก็มีสิทธิ์ยื่น เพราะเขาก็เล่นจริงก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ต้องไม่ใช้คำว่าสงกรานต์นะอืมก็อย่างที่ป้าเคยพูดไว้คลิปก่อนนั่นแหละว่าคำว่าสงกรานต์เนี่ยมันเป็นคำไทยมันเพี้ยนมาจากคำว่าสังกรานตินะในภาษาฮินดีหรือว่าภาษาบาลีสันสกฤตเท่านั้นเองนะมีแต่คนไทยนั่นแหละชอบพูดคำอะไรก็พูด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 แล้วก็จะเพี้ยนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะอืมก็นี่แหละค่ะเอามาให้คุณผู้ชมรับชมรับฟังว่าอืมทางบ้านเราเนี่ยไม่ธรรมดานะคะอืมปากปลาใสน้ำใจเชือดคอวันนี้มาขอความช่วยเหลือขอทุกอย่างจากไทยและแต่ก็พยายามนะจะปล้นชิงทุกอย่างแล้วก็ตาหน้าเราเองนั้นว่าเราเนี่ยคือโจรขโมยวัฒนธรรมของเขาคุณผู้ชมคิดเห็นเป็นอย่างไรคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นี้ขอบคุณสำหรับการรับชมและก็การสนับสนุนคุณป้าในทุกช่องทางขอบคุณคุณผู้ชมที่มีน้ำจิตน้ำใจโอนค่าขนมมาให้คุณป้านะคะขอให้เจริญรุ่งเรืองทุกๆท่านเลยค่ะคุณป้าได้รับยอดทุกท่านที่โอนมานะคะขอบพระคุณท่านทุกท่านเลยค่ะขอให้การที่คุณช่วยเหลือสนับสนุนคุณป้าเนี่ยขอให้พรเป็นพรที่ดีในชีวิตของคุณนะคะขอให้คุณเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยมั่งคั่งคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็สำเร็จทุกประการให้ป้าร้อยขอให้ได้คืนล้านนะคะขอบพระคุณที่รับชมสวัสดีค่ะ